ถึงแล้ว เพียง เพียงผู้ส่งกล่องขนมมาให้คุณยายจำลอง ถึงแล้วค่ะ เพียงถึงแล้ว ขนมดู มีมดเต็มเลยพู้น โอ้ย มันจะได้กินบ่เนาะ ข้าว บ่มีข้าวมาแลงเด้ อะไรนะ แม่แหลม โอ้ย เพียงเอ้ย พู้น ตาย โอ้ มีแต่มด เอ๊ะ เห็นไหม เขาเอามาวางไว้หน้าบ้านน่ะ มดเต็มเลยพี่ โอ้ เพียง ทำไงได้อะ แม่แหลม ไปเลย ของเขาเสียหายหมดปะเนี่ย ไหนบิลมันอยู่ไหนอะ ยาย โอ้ ตายแล้ว น้องตอง มีแต่มดเลยเพียง เพราะเขาเอามาไว้หน้าบ้าน ยายไปปลูกยาง ยายยังไม่ได้มา โอ้ เต็มเลย จะให้ทำยังไงวะ โอ้ย เสียหายหลายแสน จะให้แบบนี้เลยเนาะ วางไว้นี่ นี่แม่แหลม ของยาย นี่สามถุงค่ะ สามถุงมีแต่มดทั้งนั้น เขามาไว้หน้าบ้านเด้ มดเต็มเลย ทำไงอะเพียง พอยายเพิ่งกลับจากไร่เมื่อกี้เนี่ย กลับมามืดแล้ว ขออภัยด้วยเด้อ มีแต่มดค่ะแม่แหลม จะทำยังไงอะ ยายก็จะเอาไปส่งแบบนี้นะคะ เนี่ย จริงๆ ค่ะ ยายกลับมามืดแล้ว 5-6 โมงจนมืดแล้วอะ กล่องวางไว้อยู่หน้าบ้านน่ะ ขอบคุณน้องเพียงนะคะ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ดูมด เต็มเลย โอ้ โอเคเนาะ ประมาณนี้ค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้เด้อ ขออภัยว่ามดเต็ม ของยายก็เต็ม เต็มหมดของแม่แหลมด้วยค่ะ ไม่มีใครรับค่ะ โอเคเนาะ คนอยู่ไฮ่อยู่นาหมดค่ะ